กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ มองข้ามช็อตศึกนายกอบจ.ทักษิณสิ้นลายบ้านใหญ่เป็นต่อ ขอบคุณข่าวจากบางกอก biznews.com ครับ ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ออกมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์สะท้อนให้เห็นหลากหลายปรากฏการณ์ฉายภาพไปถึงฉากการเมืองหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองฉบับบ้านใหญ่ทั้งบ้านใหญ่ที่ยังมีความแอบอิงกับพรรคการเมืองอยู่หรือบางบ้านที่รอบนี้สลัดสีเสื้อขายแบรนด์บ้านใหญ่อย่างชัดแจ้งรอบนี้ยังคงช่วงชิงความได้เปรียบคู่ต่อสู้โดยเฉพาะกระแสพรรคส้มที่ยังเป็นรองในหลายพื้นที่อาทิจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นขุมกำลังสำคัญของตระกูลคุณปลื้มจังหวัดระยองฐานเสียงของตระกูลปิตุเตชะจังหวัดสมุทรปราการฐานที่มั่นตระกูลอัศวเหมหรือจังหวัดภูเก็ตฐานที่มั่นบ้านใหญ่อารีรอบ ซึ่งทั้งหมดถูกสีส้มกลืนกินในการเลือกตั้งสนามใหญ่ทั้งสิ้นแน่นอนว่าศึกนายกอบจ.ย่อมกลายเป็นโจทย์ใหญ่ของบรรดาบ้านใหญ่เหล่านี้ที่จะต้องวิเคราะห์ความเหมือนและต่างกันของบริบทการเมืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นอกจากนี้ยังมีการรุมกินโต๊ะพรรคพวกเดียวกันการเมืองฉบับรุมกินโต๊ะพรรคพวกเดียวกันเห็นชัดจากหลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนภาคใต้ไล่ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีการเลือกตั้งไปก่อนหน้านี้ที่เห็นภาพของการผนึกกำลังระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติจนกระทั่งเป็นแรงหนุนน้ำวารินชินวงศ์ล้มบ้านใหญ่เดชเดโชนั่งนายกอบจ.ในท้ายที่สุดไม่ต่างจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เห็นชัดจากการผนึกกำลังกันระหว่างบ้านใหญ่กาญจนะแห่งพรรครวมไทยสร้างชาติและสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.ประมุขบ้านใหญ่เทือกสุบรรณโดยมีสสภูมิใจไทยหนุนอีกแรงส่งผลให้โสภากาญจนะล้มกำนันศักดิ์พงศักดิ์จากแก้วแห่งค่ายผู้กองขึ้นแท่นนายกอบจ.หญิงคนแรกของเมืองร้อยเกาะท่ามกลางข่าวคราวการยิงกระสุนกันอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้าย หรืออีกจังหวัดคือจังหวัดสงขลาที่ย่อมเรียนรู้บทเรียนจากนครศรีธรรมราชมาแล้วจึงเห็นชัดจากสัญญาณการผนึกกำลังระหว่างเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และนิพนธ์บุญญามณีเปิดดีลเคลียร์ใจไพเจนมากสุวรรณนายกอบจ.คนเก่ายอมหลีกทางให้สุพิษพิทักษ์ธรรมลงชิงหนึ่งเดียวจนกระทั่งลอยลำทิ้งห่างคู่แข่งโดยเฉพาะนายกแบนประสงค์บริรักษ์แห่งภูมิใจไทยตัวแทนบ้านใหญ่รัชกิจประการเข้าวินนายกอบจ.ในท้ายที่สุด สงครามตัวแทนวัดพลังเดือดไม่ต่างไปจากสงครามตัวแทนที่สะท้อนเกมวัดพลังในหลายพื้นที่ยกตัวอย่างจังหวัดนครพนมที่เห็นฉากการฟาดฟันกันระหว่างรัฐมนตรีเดือนมณพรเจริญศรีสสนครพนมและเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแห่งพรรคเพื่อไทยส่งนายกเบียร์อนุชิตหงสาดีคนสนิทลงชิงชนกับนายกขวัญสุภานีโพสุแชมป์เก่าลูกสาวสหายแสงสุภชัยโพสุจากพรรคภูมิใจไทย ศึกรอบนี้ฝั่งรัฐมนตรีเดือนถือไพ่เหนือทั้งการผนึกกำลังกับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมรวมถึงกระแสทักษิณชินวัตรที่ลงพื้นที่ช่วยหาเสียง เหนือไปกว่านั้นยังมีแรงหนุนจากไพจิตรศรีวรขานบ้านใหญ่เรนูนครแห่งพรรคเพื่อไทยที่รอบนี้เดินคนละทางกับสหายแสงเพื่อนรักหันมาหนุนนายกเบียร์จนสามารถล้มแชมป์เก่าขึ้นแท่นนายกอบจ.คนใหม่ในท้ายที่สุดหรืออีกหนึ่งสงครามตัวแทนที่ดุเดือดไม่แพ้กันคือที่จังหวัดสุพรรณบุรีดินแดนมังกรศิลปอาชาแห่งพรรคชาติไทยพัฒนารอบนี้รัฐมนตรีลูกท็อปวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคและประภัสร์โพสุทนเลขาธิการพรรคหนุนอุดมโปร่งฟ้าชนกับบุญชูจันทร์สุวรรณแชมป์เก่าที่นั่งคุมบังเหียนมานาน 20 ปี ทว่าเมื่อเลือดสุพรรณมาด้วยกันแต่ไม่ไปด้วยกันเกมดำเนินมาสู่จุดแตกหักฝั่งรัฐมนตรีลูกท็อปและประภัสร์หนุนอุดมล้มแชมป์เก่าคือบุญชูที่มีจองชัยเที่ยงธรรมอีกหนึ่งบ้านใหญ่สุพรรณบุรีและอดีตสสรวมถึงสมาชิกพรรคเพื่อไทยอาทิพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และวรชัยเหมะแกนนำคนเสื้อแดงให้การสนับสนุนผลปรากฏว่าฝั่งบุญชูเป็นอันต้องเสียแชมป์แบบเจ็บช้ำไปในท้ายที่สุด ลำพูนส้มหนึ่งเดียวไม่พึ่งบ้านใหญ่ ถัดมากระแสพรรคส้มที่เคยสร้างปรากฏการณ์ล้มแชมป์รวมถึงบ้านใหญ่ให้เป็นอันต้องพ่ายแพ้แบบราบคาบมาแล้วในการเมืองสนามใหญ่ทว่าในบริบทการเมืองท้องถิ่นอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นอย่างที่รู้กันว่าศึกชิงนายกอบจ.ที่ทยอยเปิดฉากเป็นระยะก่อนหน้านับจนถึงเวลานี้พรรคส้มยังไม่สามารถกำชัยได้แม้แต่จังหวัดเดียวฉะนั้นเป้าหมาย 17 จังหวัดที่พรรคส้มวางไว้อย่างน้อยต้องมี 3-5 ที่นั่งทว่าถึงเวลาจริงกลับมีเพียงวีระเดชผู้พิสิทธิ์ที่สามารถปักธงส้มหนึ่งเดียวที่จังหวัดลำพูนแบบเหนือความคาดหมายเนื่องจากจังหวัดลำพูนไม่ได้อยู่ในลิสต์ 3-5 รายชื่อเป้าหมายอันที่จริงเฮงวีระเดชก็ไม่ใช่ผู้สมัครโนเนมที่ไหนแต่เขาเป็นทายาทบ้านใหญ่เมืองลำพูนโดยเป็นลูกชายของโกเก้าประเสริฐผู้พิสิทธิ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและอดีตประธานหอการค้าจังหวัดลำพูน ฉะนั้นหากจะบอกว่าพรรคประชาชนไม่ได้หวังพึ่งบ้านใหญ่ก็อาจไม่ใช่เสียทีเดียวแน่นอนว่ากระแสพรรคส้มที่ดูเหมือนกับจะต่างลิบลับสนามใหญ่มีการวิเคราะห์ไปถึงหลากหลายสาเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นบริบทการเมืองที่ต่างกันความเสียเปรียบเนื่องจากไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือนอกเขตบวกกับผู้ที่อาศัยนอกเขตเลือกตั้งที่ไม่กลับไปใช้สิทธิ์ในพื้นที่ถึงคราวทักษิณสิ้นลายอีกหนึ่งประเด็นที่มองข้ามไม่ได้ก็คือมนต์ขลังของทักษิณที่ยังเป็นข้อถกเถียงว่ามีมากน้อยเพียงใดจริงอยู่ที่ในการเลือกตั้งรอบนี้พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเป็นอันดับที่1 10 คนรวมกับการเลือกตั้งครั้งก่อนหน้าอีก10 คนรวมเป็น20 คนจากทั้งหมด76 คนขณะที่พรรคภูมิใจไทยลำดับถัดไปมี19 คน ย่อมเป็นการตอกย้ำถึงสนามการเมืองต่อๆไปที่เพื่อไทยยังมีภูมิใจไทยเป็นคู่แข่งสำคัญไม่แพ้พรรคส้มเช็คจังหวัดที่ทักษิณลงพื้นที่หาเสียงด้วยตนเองมีทั้งจังหวัดที่พรรคเพื่อไทยทั้งชนะและแพ้โดยจังหวัดที่ชนะประกอบด้วยเชียงใหม่ลำปางนครพนมหนองคายมหาสารคามอุดรธานีและอุบลราชธานีขณะที่จังหวัดที่พรรคเพื่อไทยแพ้ประกอบด้วยเชียงรายลำพูนและศรีสะเกษ โฟกัสไปที่จังหวัดสำคัญโดยเฉพาะเชียงใหม่บ้านเกิดนายใหญ่เพื่อไทยที่แม้จะชนะแต่จากผลการเลือกตั้งพบว่าคะแนนคู่แข่งไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนักยังเป็นการสะท้อนว่าพรรคส้มยังเป็นคู่แข่งที่พรรคเพื่อไทยประมาทไม่ได้หรือที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งกระแสทักษิณไม่สามารถล้มแชมป์เก่าคือนายกส้มเกลี้ยงวิชิตไตรสรณกุลบ้านใหญ่แห่งภูมิใจไทยได้แถมยังมีภาพที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ทีโชว์ซีนรับมอบปี๊บคืนจากบ้านใหญ่หลังรู้ผลเลือกตั้งย่อมเป็นการสะท้อนภาพชัดว่าแคมเปญไล่หนูตีงูอาจไม่ได้ทำให้ voter อินเหมือนกับการเมืองสนามใหญ่อีกต่อไปแถมฝั่งนายกส้มเกลี้ยงยังได้ทีโชว์เขี้ยวเล็บขยี้ซ้ำหลังรู้ผลบอกว่ามีนักการเมืองใหญ่เข้ามาสร้างความแตกแยกมีการเข้ามาแบ่งสีแบ่งฝ่ายแน่นอนย่อมเป็นการตอกย้ำว่าเพื่อไทยยังมีภูมิใจไทยเป็นกระดูกชิ้นสำคัญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างหลีกไม่พ้นโดยเฉพาะพื้นที่อีสานที่จะเห็นการขับเคี่ยวระหว่างแดงและน้ำเงินอีกหลายฉากหลายตอนหลังจากนี้ จังหวะทักษิณการเมืองเกมกีฬาศึกชิงนายกอบจ.ที่รู้ดำรู้แดงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแม้ก่อนหน้านายกอิงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าเรื่องนี้เหมือนกีฬาแข่งเสร็จก็จบทว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมายังต้องจับตาว่าจะเป็นสารตั้งต้นก่อกำเนิดคลื่นใต้น้ำลูกใหม่ทางการเมืองภายในขั้วรัฐบาลหรือไม่อย่าลืมว่าก่อนหน้าจะมีการเลือกตั้งเพียง2วันก็เป็นฝ่ายของทักษิณที่พูดบนเวทีปราศัยช่วยอนุสรณ์วงศ์วรรณผู้สมัครนายกอบจ.ลำพูนพรรคเพื่อไทยออกอาการเบื่อหน่ายพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเลือกตั้งครั้งหน้าก็ขอให้เลือกเพื่อไทยให้หมดเพราะคราวที่แล้วได้น้อยไปหน่อยมีพรรคร่วมรัฐบาลเยอะทำงานได้แต่ช้าคราวหน้าให้มีพรรคร่วมน้อยๆเอาเพื่อไทยเยอะๆรับรองว่าทำงานแล้วจะรวยเหมือนสมัยพรรคไทยรักไทยพรรคมันใหญ่ทำงานได้เร็วเพราะรัฐมนตรีทุกคนอยู่ในสังกัดพรรคเดียวกันหมดพูดรู้เรื่องไม่มีเล่ห์ในไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมากพูดตรงไปตรงมามันง่ายดีคราวหน้ามั่นใจเพื่อไทยจะมาที่1 200 กว่าเสียงนายทักษิณกล่าวเช่นนี้จึงต้องจับตาถึงเวลาจริงอาจมีอีกหลายฉากหลายตอนที่สะท้อนภาพเกมการเมืองออกมาให้เห็นอีกเป็นระยะก็เป็นได้ ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ